الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้เข้าร่วมละหมาดจุมุอะห์ที่มีเกียรติหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องรู้ถึง จุดมุ่งหมายถึงแก่นแท้ของการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้เพราะว่าเป็นสาระสำคัญที่จะทำให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขและก็มีความปลอดภัยนะครับ แท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนนั้นปรารถนาและก็ ต้องการซึ่งสภาพความเป็นอยู่ที่มีความดีงามต้องการที่จะประสบความสำเร็จต้องการที่จะได้รับชัยชนะ จะไม่เป็นอย่างนี้ได้อย่างไรกันครับพี่น้องในเมื่อแม้กระทั่งเดรัจฉานสัตว์เนี่ยก็ต้องการความเป็นอยู่ที่ดีแพะหรือแกะเวลาฝนตกก็จะหลบเข้าในตัวอาคารหรือว่าที่ไม่โดนฝน หรือแม้กระทั่งตอนเที่ยงเนี่ยนะครับ สัตว์ก็หาที่ร่มสำหรับให้ตัวเองเนี่ยรอดพ้นจากความร้อนระอุแน่นอนที่สุดว่ามนุษย์ผู้ซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยได้ให้สติปัญญาเนี่ยย่อมมีความปรารถนาและก็มีความ ต้องการในการที่มีชีวิตที่ดีเนี่ยมากกว่าสัตว์เดรัจฉานซะอีกนะครับพี่น้องดังนั้นในวันนี้เนี่ย คุตบะห์ที่อยากจะนำเสนอใน ในวันนี้ก็คือเรื่องของการที่เราจะมีมุมมองนะครับเรื่องของการที่เราเนี่ยจะมีความคิด ความคิดหรือว่ามุมมองเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตต่ออนาคตของเราเป็นอย่างมากนะครับพี่น้อง เราเชื่ออย่างไรเราจะได้เช่นนั้นเราคิดแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้นนะครับพี่น้องเวลาที่มีองค์กรหรือว่าหน่วยงานเนี่ยเขาต้องการที่จะ ประชุมหรือว่าเขามีแผนยุทธศาสตร์ในการกำหนดโครงสร้างเนี่ยเขาก็จะวางแผนล่วงหน้า แผนยี่สิบปีแผนห้าสิบปี ชีวิตผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดว่าเขาจะต้องมีการวางแผนมากกว่าการวางแผนใดๆเสียอีกครับพี่น้องเพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยมีเพียงครั้งเดียวมีแค่ชีวิตเดียวที่อยู่ในโลกดุนยานี้ชีวิตนี้แหละที่จะตัดสินว่าเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือได้รับความทุกข์ยากในโลกหน้าชีวิตในโลกดุนยานี่แหละที่เขาเนี่ยจะได้รับการันตีที่พำนักที่เขาเนี่ยจะไปอยู่อย่างถาวรตลอดกาลและก็ตลอดไปในโลกหน้านะครับพี่น้อง การที่เรามีมุมมองหรือว่ามีความคิดเนี่ยสำคัญมากนะครับทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีศาสตร์มีวิชานะครับที่เขาเนี่ยสนับสนุนสอนให้คนเนี่ยมีมุมมองที่ดีมีการคิดบวก positive thinking หรือแม้กระทั่งว่าจะมีศาสตร์วิชาหนึ่งที่เรียกว่า positive psychology จิตวิทยาเชิงบวกจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยมองมุมบวกเพื่อที่เรานั้นจะได้มีความสุขแม้กระทั่ง เราประสบกับ บททดสอบเราไม่สบายเราป่วยเราโดนรถชนเนี่ยเราจะมีวิธีการคิดเราจะมีมุมมองอย่างไรเพื่อจะไม่ให้เราเนี่ยทรุดหนักไปอีก บางครั้งเนี่ยเราแย่อยู่แล้วใช่ไหมครับเราล้มป่วยเราประสบอุบัติเหตุเนี่ยเรานอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็หนักหนาสาหัสกันอยู่แล้วและยิ่งเรามองตัวเองในแง่ร้ายเราคิดในทางลบเนี่ยมันก็ยิ่งทวีคูณซึ่งความเจ็บปวดความเศร้าโศกความทุกข์ระทม หรือแม้กระทั่งว่าเพื่อนเนี่ยนะครับมาบอกมาว่าเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยเพื่อนก็ลืมไปแล้วว่าเคยว่าอะไรเราเคยเคยกล่าวอะไรไว้กับเราแต่คนที่จะต้องทุกข์ทรมานตลอดไปนี่คือใครครับคือตัวเราเองที่เอาใจใส่ที่เก็บคำพูดที่ไม่ดีของเพื่อนเนี่ยมาคิดนะครับพี่น้อง ดังนั้นในวันนี้เนี่ยก็เลยมีการสนับสนุนให้เราเนี่ยมองในมุมบวกคิดในเชิงในแง่บวกนะครับก็มีศาสตร์มีความรู้มากมายที่พูดถึงเรื่องนี้แต่วันนี้เนี่ยจะนำศาสตร์วิชาความรู้ที่ดีที่สุดและก็นำต้นแบบของการคิดบวก positive thinking เนี่ยมานำเสนอนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุจตะนิบูกะซีรัมมินัซซอนนี อินนัสซอนนะอินนัสซอนนีบะดะอิซ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกเจ้าอย่าได้ มองในแง่ลบอย่าได้คิดในแง่ลบเพราะส่วนมากแล้วการมองในแง่ลบการคิดในแง่ลบนั้นจะเป็นบาป คำสอนนี้มาจากใครครับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ซึ่งออกแบบสร้างเรามาย่อมที่จะรู้ดีกว่านักจิตวิทยาย่อมที่จะรู้ดีกว่าคนที่คิดค้นทฤษฎีต่างๆมามากมายนะครับ ถัดมาเนี่ยอัลลอฮ์ได้บอกแล้วก็ได้ประทานตัวอย่างต้นแบบแห่งการคิดบวกแห่งการคิดดีเนี่ยมาให้กับชาวโลกมนุษยชาตินะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่คิดบวกที่สุดมีมุมมองที่บวกที่สุดแม้กระทั่งคนที่คิดร้ายกับท่านเนี่ยท่านนบียังมองเขาเนี่ยนะครับด้วยกับความรักความห่วงใย ไม่มีความทุกข์ใดๆที่อยู่ในหัวใจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอกจากความเป็นห่วงว่าบุคคลนั้นเนี่ยเขาไม่อีหม่านต่ออัลลอฮ์เขาไม่ต่ออาต่ออัลลอฮ์เขาไม่ยอมเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์เขาก็จะมีความทุกข์ยากเขาก็จะมีที่พำนักในบั้นปลายเนี่ยที่มันเลวร้ายท่านนบีรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีนี่คือสัจธรรมเห็นแล้วยังล่ะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นคนที่มีมุมมองบวกคิดบวกแม้กระทั่งคนที่มาคิดร้ายกับท่านนบีมากที่สุดนะครับพี่น้องคุตบะห์ในวันนี้เชิญชวนให้เราทุกคนเนี่ยมาคิดบวกมามองมุมบวกการคิดคือการวางแผนเราคิดอย่างไรเราก็ได้เช่นนั้นใช่ไหมครับพี่น้อง เวลาที่เราตั้งเป้าหมายเราคิด นักศึกษานักเรียนคนหนึ่งบอกว่าต่อไปอนาคตเนี่ยฉันอยากจะโตขึ้นเป็นหมอเป็นแพทย์ เขาคิดใช่ไหมครับ เขาตอกย้ำความคิดแบบนี้ซ้ำๆแล้วเขาก็จะต้องมีการพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสอบเป็นหมอได้ เขาคิดเขาก็จะหาหนทาง อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่มีทางหรอกฉันมันโง่ฉันไม่มีความรู้ฉันไม่มีทางเป็นหมอได้เขาก็จะได้เช่นนั้นเช่นเดียวกันเขาก็จะไม่หาโอกาสไม่หาช่องทางไม่หาหนทางที่จะสอบในการเป็นหมอเป็นแพทย์ใช่ไหมครับความคิดสำคัญมากนะครับพี่น้องอัลลอฮ์บอกไว้ในหะดีษกุดซีบทหนึ่งบอกว่า อานาอินดาซอนนีอับดีบีข้าอยู่ที่ความคิดของบ่าวของข้า บ่าวของข้าเนี่ยคิดว่าข้าเป็นอย่างไรข้าก็เป็นแบบนั้น ถ้าหากว่าเขาเนี่ยคิดดีต่อข้า ฟากานาละหู ถ้าหากว่าเขาเนี่ยคิดดีต่อข้า เขาก็จะได้รับความดีแต่หากว่าเขาเนี่ยคิดไม่ดีเขาก็จะได้รับในสิ่งที่ไม่ดีพี่น้องนี่คือเป็นกฎแห่งจักรวาลเป็นกฎจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราคิดการคิดนี่คือการตั้งใจคือการตั้งเจตนาคือการเนียตนั่นเองครับพี่น้องเราคิดอย่างไรเราเนียตอย่างไรเราก็จะได้เช่นนั้นเราก็จะได้แบบนั้นนะครับพี่น้องมุมมองการที่เราจะมีความคิดบวกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากต้องฝึกฝนต้องพยายามนะครับพี่น้อง มี มีคำถามนะครับมีคำถามหนึ่งเนี่ยถามกับเชคของเรานะครับท่านดอกเตอร์อิสมาอิลลุตฟีจบากิยาเนี่ยทำอย่างไรให้เราไม่โกรธ เพราะว่าท่านเชคเป็นไงครับพี่น้องเป็นคนที่ไม่โกรธคนอื่นใช่ไหมครับเป็นคนที่มีใบหน้าที่สดใสมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มเป็นมิตรกับทุกๆคนก็มีคำถามว่าทำอย่างไรจะไม่ให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความโกรธ ท่านเชคดอกเตอร์อิสมาอิลก็เลยบอกว่าแล้วถ้าเราโกรธเขาเนี่ยใครกันล่ะที่จะเป็นทุกข์แน่นอนที่สุดว่าถ้าเราโกรธเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาไม่รู้สึกไม่รู้สาอะไรใช่ไหมพี่น้องแต่คนที่จะเป็นทุกข์คนที่จะทุกข์ทรมานไปตลอดนี่คือใครครับคือตัวเรานั่นเอง คำสอนที่ดีที่สุดนะครับก็คือคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชายคนหนึ่งไปหาท่านนบีนบีได้นะซีฮัตได้บอกฉันได้สั่งเสียฉันด้วยเถิดนบีก็เลยบอกได้กับคำพูดหนึ่งที่สั้นกระทัดรัดครอบคลุมมีความหมายลึกซึ้งมากลาตักดอบท่านจงอย่าได้โกรธ ชายคนนี้บอกโอ้นบีบอกอีกสอนอีกอะไรอีกนบีก็ตอบลาตักดอบท่านจงอย่าโกรธ เห็นแล้วยังไรครับพี่น้องว่าการที่เราเนี่ยได้ปรับทัศนคติหรือว่าการที่เราเนี่ยมีมุมมองที่บวกต่อเหตุการณ์ที่มาประสบกับเราเนี่ยมันย่อมที่จะเป็นผลดีให้กับเรานะครับ คุตบะห์แรกนะครับพี่น้องขอฝากทิ้งท้ายด้วยกับหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีบอกว่า อายาบัลลิกุลลิม ลินมุมิน น่าแปลกใจเหลือเกินน่าแปลกประหลาดเหลือเกินกับการงานของบรรดาผู้ศรัทธา ซึ่งจะไม่มีใครได้รับ อิลลาลินมุมินนอกจากบรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้น อินอาซอบัตฮู สัตรออูถ้าหากว่าเขาเนี่ยประสบกับสิ่งที่ดี ชาการอเขาขอบคุณฟากานะไค รอนละ ถ้าหากว่าเขาประสบสิ่งที่ดีเนี่ยเป็นไงพี่น้องเขาก็ขอบคุณดังกล่าวนั้นก็จะเป็นสิ่งดีงามให้กับเขา วาอินอาซอบัตฮูดอตรออูแต่หากว่าเขาเนี่ยประสบกับมุซีบะห์บททดสอบสิ่งไม่ดีเนี่ย ซอบารอเขาอดทนฟากานะไครอนละ เช่นนั้นแหละก็จะเป็นความดีงามให้กับเขาผู้ศรัทธาก็เลย ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องพี่น้องครับไม่ว่าเขาเนี่ยจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเขาขอบคุณอัลลอฮ์เนี่ยก็ยิ่งจะเพิ่มพูนความดีงามให้กับเขาอีกหากเขาประสบกับมุซีบะห์บททดสอบเนี่ยเขาก็อดทนซอบัตและก็หวังในความช่วยเหลือหวังในความเมตตาต่ออัลลอฮ์เขาก็จะได้รับความดีงามอีกพี่น้องซุบฮานะอัลลอฮ์เชิญชวนนะครับให้เรานั้นได้มีมุมมองบวกได้เรานะคิดบวกต่อเหตุการณ์ต่อสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับอะกูลูกอลีฮาซาวะตักฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตฟัตตักฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรรอฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมมาศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ในเมื่อเราทุกคนนะครับได้ทราบว่าโลกดุนยานี้เป็นสถานที่แห่งการทดสอบ จึงเป็นไปไม่ได้ที่คนใดคนหนึ่งเนี่ยจะมีความสุขตลอดกาลจะไม่มีเรื่องที่เขาเนี่ยไม่มีความทุกข์ใจไม่มีความทุกข์ยาก ไม่มีใครนะครับแม้กระทั่งว่าบุคคลที่ดีที่สุดในบรรดาในบรรดาหมู่มนุษย์เนี่ย บรรดาอัมบิยะบรรดารอซูลบรรดานบีทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะถูกส่งลงมาพร้อมกับบททดสอบอันหนักหน่วงเสมอนะครับ อิบนุลญอซีบอกว่าหากไม่ใช่เพราะดุนยาเป็นสถานที่แห่งการทดสอบก็คงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และความทุกข์ยากความเศร้าหมองของบรรดานาบีและบรรดาคนดีมีคุณธรรม ก็คงจะไม่มีชีวิตที่มีความยากลำบากพี่น้องก็เลยเป็นคำตอบว่าโลกดุนยาเนี่ยเป็นสถานที่แห่งการทดสอบเพื่อที่จะการันตีหรือว่ารับรองรับประกันสถานที่พำนักในโลกหน้าของเราอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่การคิดของเราอยู่ที่มุมมองของเราอยู่ที่การ ปฏิบัติของเรานะครับพี่น้องการคิดจะส่งผลต่อวิถีชีวิตและก็พฤติกรรมของเรานะครับพี่น้อง มันจะมี ทฤษฎีหนึ่งที่เขาบอกว่า Cognitive Behavioral Therapy หรือว่า ซี บี ที การที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดเพื่อจะให้พฤติกรรมเปลี่ยนหรือสั้นๆบอกว่า เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน นะครับนักจิตวิทยาเนี่ยได้เอามาใช้เยอะมากในการบำบัดในการแก้ไขปัญหาของเยาวชนนะครับพี่น้องเช่นเดียวกันผู้ศรัทธาเนี่ยเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนมุมมองของเขาใหม่นะครับพี่น้องอัลลอฮ์ได้บอกนะครับว่าละกอดคอละกอนันอินซานะฟีกะบัด โดยแน่นอนเราได้บังเกิดมนุษย์มาเพื่อเผชิญกับความยากลำบาก นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับพี่น้องแล้วก็ในประวัติศาสตร์เนี่ยพี่น้องก็จะได้เห็นนะครับว่าตั้งแต่นบีคนแรกมนุษย์คนแรกนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยก็มาพร้อมกับบททดสอบ ที่หนักหน่วงเสมอ นบีนูห์นบีอิบรอฮีม แม้กระทั่งว่านบีคนสุดท้ายที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับพี่น้องก็ยังโดนบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุด ดังนั้นสถานที่พำนักผลตอบแทนที่แต่ละคนจะได้รับจึงขึ้นอยู่กับบททดสอบที่เขาเนี่ยเผชิญ ใครที่สามารถที่จะก้าวข้ามก้าวผ่านบททดสอบไปได้ด้วยกับการซอบาตอดทนหวังในความเมตตาหวังในความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาก็จะได้รับความสำเร็จ เขาก็จะเป็นคนที่ได้รับชัยชนะตั้งแต่ไหนครับตั้งแต่เขามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ อีกทั้งในโลกหน้าอีกด้วยนะครับพี่น้องมาดูตัวอย่างในสมัยก่อนนะครับพี่น้องอุมมูสลามะห์ มีสามีที่ดีที่สุดอาบูสลามะห์อาบูสลามะห์เป็นบุคคลที่ดูแลเป็นบุคคลที่ take care เอาใจใส่ดูแลอุมมูสลามะห์อย่างดีจนกระทั่งว่า อาบูสลามะห์เนี่ยได้เสียชีวิตก็เลยมีคนมาปลอบให้ให้อุมมุสลามะห์เนี่ยอดทนและก็ให้กล่าวกล่าวอะไรครับอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเรานั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และยังพระองค์นั้นที่เราจะกลับไปแล้วก็ให้กล่าวดุอาในสิ่งที่นบีได้สอน สุดท้ายเนี่ยอุมมุสลามะห์บอกว่าแล้วจะมีใครอีกเล่า ที่จะดีไปกว่าอาบูสลามะห์สุดท้ายด้วยกับการกล่าวดุอาแล้วก็การอดทนหวังในความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ตะอาลาหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยปรากฏว่าอุมมูสลามะห์ได้แต่งงานกับบุคคลที่ดีกว่าอาบูสลามะห์บุคคลที่ดีกว่าบรรดาซอฮาบะห์บุคคลที่ดีกว่าคนทั้งหมดบนโลกดุนยานี้คือแต่งงานกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่งท่านอุมัรเนี่ยนะครับตอนที่ลูกสาวท่านหญิงฮับซอเนี่ย ท่านอุมัรได้ไปเป็นม่ายนะครับแล้วก็ได้ไปเสนอให้กับท่านอบูบักร ท่านอบูบักรก็เลยไม่ได้ให้คำตอบไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ตอบอะไร ท่านอุมัรก็เลยไปเสนอท่านหญิงฮับซอให้กับท่านอุสมาน ท่านอุสมานบอกว่า ฉันไม่พร้อมที่จะแต่งงานในเวลานี้ ก็เลยท่านอุมัรก็เลยรู้สึกเป็นไงครับรู้สึกน้อยใจเสียใจเนี่ยไปเสนอให้กับเพื่อนรักทั้งสองคนเนี่ย ทั้งท่านอบูบักรท่านทั้งอุสมานเนี่ยแต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับในข้อเสนอนะครับก็เลยไปรำพึงรำพันไปบอกเล่าไปปรารภให้กับท่านนบีฟังนบีก็เลยบอกว่ายะตะซาวะยู ฮับซอ มินไครินอุสมานคนที่จะได้แต่งงานกับฮับซอนั้นมินฮุวาไครุนอุสมาน คนที่จะได้แต่งงานกับฮับซอนั้นดีกว่าอุสมานวะยะตะซาวะยูอุสมาน มินเอ่อมันมันฮิยาไครุนฮับซอและก็คนที่จะแต่งงานกับท่านอุสมานนั้นดีกว่าฮับซอเสียอีกปรากฏว่าในภายหลังเนี่ยท่านหญิงฮับซอก็เลยได้แต่งงานกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ท่านอุสมานก็ได้แต่งงานกับท่านหญิงรุกัยยะห์ซึ่งเป็นบุตรสาวของท่านนบีหลังจากที่ท่านหญิงอุมมุกันซูมเนี่ยได้เสียชีวิตพี่น้องเห็นหรือยังครับว่าการที่เราเนี่ยมีมุมบอกมีมุมมองที่เราเนี่ยคิดบวกคิดดีต่อการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนที่สุดว่าเหตุการณ์สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้นไม่ใช่เกิดขึ้นด้วยกับความบังเอิญไม่ใช่ครับพี่น้องอัลลอฮ์เนี่ยได้กำหนดมาแล้วอัลลอฮ์รู้แล้วว่าผมกับพี่น้องเนี่ยจะเป็นชาวสวรรค์หรือว่าชาวนรกอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ในการบันทึกอันชัดแจ้งอยู่ในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นให้เรามีความยินดีมีความพอใจกับทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของเราถ้าได้รับความดีงามก็ชูโกตขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะยกเกียรติอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนให้เราเนี่ยได้รับความดีงามยิ่งขึ้นไปอีกแต่หากว่าเราได้พบกับมุซีบะห์บททดสอบความทุกข์ยากเนี่ยพี่น้อง มันไม่ได้ทุกทั้งชีวิตครับพี่น้องครับมันไม่ได้ทุกทั้งเดือนมันไม่ได้ทุกทุกทั้งสัปดาห์พี่น้องก็ให้เราเนี่ยมีการซอบัตอดทนเพื่อที่อัลลอฮ์เนี่ยจะได้ชำระล้างความผิดให้และก็ตอบแทนเราด้วยกับผลตอบแทนที่ดีงามนะครับพี่น้องดังนั้นเชิญชวนนะครับให้เรานั้นได้มีมุมมุมมองบวกคิดบวกแบบที่ท่านนบีคิดนะครับพี่น้องท่านนบีจะคิดดีคิดบวกแม้กระทั่งคนที่ทำร้ายท่านมากที่สุดนะครับอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยูศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีด อัลลอฮุมมะอิซซันอิสลามวัลมุสลิมีนวะอาซิลลันชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมินอาดาอัดดีน ร็อบบะนาศอลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรินร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอีซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบักยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวะเอาฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมวะลาตันกุดุนอัยมานะบะดะตอกีดิฮาวะกัดญะอันตุมุลลอฮะอะลัยกุมกะฟีลาอินนัลลอฮะยะละมุมาตัฟอะลูน